สเปรย์มะกรูดสูตรเย็นนะครับ ตัวนี้ของสินค้าใหม่ของสมุนไพรนาคีครับส่วนประกอบก็จะมีสารสกัดจากมะกรูดเย็นนะครับ น้ำมันงาดำพิมเสน น้ำมันละกำน้ำมันเขียวยูคาลิปตัสพวกนี้นะครับ ตัวยาเป็นสารสกัดจากมะกรูดเข้มข้นนะครับสำหรับปวดข้อปวดเข่าก็ฉีดได้เลยนะเนื้อครีมจะซึมเร็วนะครับ เห็นไหมครับสเปรย์ ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่มันนะครับ ซึมเร็วหอม สำหรับคนที่เป็นหวัด ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ สามารถทาแล้วก็สูดดมได้ตัวนี้หอมมากนะครับ ผ่อนคลายคลายเครียดได้นะครับ นิ้วล็อกนะครับ นิ้วล็อกมือชา ฉีด เดี๋ยวจะฉีดให้ดูนะครับ นิ้วล็อกมือชาตัวนี้ฉีด อย่างนี้นะครับ หลังจากฉีดแล้วมันก็จะเป็นใสๆอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเป็นสารสกัด จากมะกรูดเข้มข้นนะครับ ตัวนี้ ไม่มีสารเคมีใดๆนะครับ เป็น จากออร์แกนิก 100% สามารถสูดดมได้นะครับ สูดดม ไล่ยุง แล้วก็เกี่ยวกับ แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ ปวดเมื่อยตามร่างกาย นิ้วล็อก ชามือ ชาเท้า นะครับ เพียงแค่ฉีดแล้วก็นวดเบาๆนะครับ ตามข้อต่อต่างๆ ตามลำคอ หัวไหล่ นะครับถ้าเท้าเหม็นอย่างนี้ก็สามารถฉีดนะครับ แก้เกี่ยวกับกลิ่นอับกลิ่นเหม็นได้นะครับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับคัดจมูก หรือว่าไอตัวนี้ก็สามารถใช้สูดดมนะครับ เพราะว่ามันมีงานวิจัยที่ประเทศจีนนะครับ เกี่ยวกับ สารสกัดจากมะกรูดนะครับ สามารถที่จะฆ่าเชื้อพวกไวรัสพวกแบคทีเรียได้นะครับ ก็เกี่ยวกับยุงนะครับ ไล่ยุงไล่แมลง แล้วก็ยุงกัดแมลงกัดอย่างนี้ฉีดได้เลยนะครับ ตัวนี้ ดีมากนะครับ แล้วก็แก้ปวดเมื่อย ตัวนี้ไม่แสบร้อนนะครับเนื้อของสารสกัดก็จะเป็นใสๆอย่างนี้เลยนะครับ ผม ฉีดแล้วก็ซึมเร็วนะครับ ไม่เหนียวเนื้อหนะไม่มันนะครับ ไม่มัน เนี่ยฉีดแล้วก็จะเป็นใสๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็แป๊บเดียวก็จะซึม แป๊บเดียวก็จะซึมเข้าสู่ผิว นะครับ ซึมเข้าสู่ผิว ก็จะรู้สึกเย็นสบายนะครับคลายเส้น เวลาเราก่อนเราออกกำลังกาย หรือว่าเราออกกำลังกายมาเสร็จก็ฉีดได้นะครับอย่างนี้นะครับ ฉีดไล่เส้นไปเลย แล้วก็นวด เบาๆนะครับนวดเบาๆ มันก็จะเย็นไล่ไปตามเส้นนะครับ ตัวนี้ เย็นสบายไม่แสบร้อน ครับ แล้วก็ไม่มันไม่เหนียว นะครับกลิ่นก็จะหอมนะหอมเป็นหอมหอมมะกรูดจริงๆนะครับ ตัวนี้เราใช้มะกรูดไม่มีสารเคมีเลยนะครับ สามารถสูดดมนะครับ แทนยาดม ยา เวลาเป็นลมวิงเวียนศีรษะ หรือว่าต้องการคลายเครียดนะครับ ทาบนคอบน ขมับนะครับ แล้วก็ มันก็จะเย็นนะครับ ไปตามไล่ไปตามเส้นต่างๆนะครับ มะกรูดก็คือมันดีอยู่แล้วนะครับ ผม ตัวนี้นะครับ แนะนำเลยครับ